โอเคครับผมขออนุญาตกล่าวสวัสดีค่ะที่ทุกท่านอยู่กับช่อง NRONE นะวันนี้อยู่ในเกม Super Street The Game Part ที่ 4 อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ Let's go ไปกันเลย Circuit Race เอาว่ะ ตอนนี้รถผมแรงอะฮะ โอ้ด่าแม่งไอ้นี่จังวะ มา จะไปหยอง โอ้โหโค้งเชี่ย ไฮ โอ้สาเปลี่ยนสีมาให้มันเจิดจรัสเย้ มา โอ้ด่านในทุกคัน เอ้ย เออโอเคกระจาย ไปสิโว้ย โอ้โหมัน ด่ามันเล็กไง นี่แน่ไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ยติดตรงนี้ กูมองไม่เห็นด้วยเมื่อกี้อยู่ดีแบบแอกติดไปเลยแบบ what กูละเซ็ง โอ้โหแม่งกระจายชิบหาย กระจายความเสี่ยง เอาดิกูเบียดไปหมดแล้วตอนเนี้ย โอเค โอ้สภาพ ผมว่าต้องเปลี่ยนเครื่อง อ้าวทำไมไม่เลี้ยววะ งง ตอนแรกไม่เลี้ยวซะงั้น โอ้นึกว่าล้อหลุด ล้อหลุดกูเครียดเลยนะ โอเค ผมว่าวันเนี้ย ได้ตังมาจะแต่งจะทำเพียงแค่เอนจินก็คือ ผมจะยกเครื่องใหม่ไปเลย แล้วก็ใส่ล้อแม็ก ให้มันดูสวยขึ้นอีกหน่อย ก็หมดไป 3,000 เลยดูทรงแล้ว โอ้โหวิ่งแต่ละคัน ไอ้ยา Finish yeah shit โอเค ชนะไปแล้วด่านแรกของเรา level up ไปด้วยหนึ่งดอก นิ้วคู่ใหม่ นะ นิ้วคู่คนใหม่ นะ แล้วมันต่างกันยังไงวะ <laughs> คำถามก็คือแล้วมันต่างยังไงอะมึง ไม่รู้อะ ต่อไปก็ คัดออกโอ้โหคัดออกเลยเหรอ โอ้โหออกตัวแบบ พุ่งทะยานแทบทุกคัน เฮีย ได้ อย่างน้อยกูก็รอดแล้วเว้ย เวตัวเนี่ยมันเบียดเว้ยเอาอีกแล้ว กูจะโดน หมุนแบบนี้ตลอดไม่ได้หรอกนะ ไอ้คันสีน้ำเงินกูจำได้มึงเนี่ยแหละ โหแม่งเบียดด้วยนะ โอเค กูหนีละ และนี่มันคัดออกด้วยไง เดี๋ยวได้294ก็คือเกือบ300แล้วอะ ถ้า swap engine ใหม่คือแบบ โอ้โหรู้เรื่องอะ ไปไกลไปรถคนละคันได้เลย เก๋ โชคดีละกันที่สอง เพราะมึงไม่น่ารอดไงล่ะ ทำกูไว้เยอะ600เลยว่ะรอบนี้ เดือดกันไป โอ้โหได้อยู่ ต่อไป ไฮโมนี่อีกแล้ว5 checkpoint 1 นาที 9โอ้โห ไกลๆทั้งนั้น ผมไปทางนี้ก็เดี๋ยวอะ เอ๊ะเหมือนผมจะเลี้ยวผิดปะ เออกูเลี้ยวผิดนี่หว่าเออต้อง เออเออว่ะมันแล้วกูจะอ้อมทำของอะไรวะเนี่ย อ่า โอเค เข้าไงอ่ะ เข้าไงอ่ะ โอ้แล้วเข้าข้างหลังเงี้ยเหรอ อ๋อมาสามารถแบบเข้าข้างหน้าอย่างงี้ก็ได้เลยนี่หว่า อ๋อ กูก็ไม่คิดว่ามึงจะเบียดเข้าไปหากระแพงนี่อีเวน เอาไหม นึกแผนออกแล้ว เปลี่ยนแผนเล็กน้อย จะไปอันนี้ แล้วก็จะมาเก็บตรงนี้ โอ้ย ทีเนี้ยแล้วผมก็จะ จริงๆมันก็ไม่ต้องอันนี้ก็ได้แค่วนอีกหน่อยแล้วก็มา ตรงเนี้ย เอ้าไม่ได้เหรอ อะไรวะเนี่ยทำไมไม่เอ้า โอ้โหกูลืมกำแพงตรงนี้เลย โอเค แล้วสุดท้ายก็มาจบที่ตรงนี้ โอ้โหรถกูบีบไปไหนวะเนี่ย แล้วมันก็ยังลงมาสภาพปกติได้ด้วยไม่กอด โอเค New Event ใหม่ โอ้ชื่ออีเวนต์ยาวไม่อ่านแม่ง <laughs> แล้วเหมือนจะเป็นรถซูเปอร์คาร์ด้วยนะเยอะ โอ้อันนี้มีบอสด้วย อย่าไปหยอง time attack เนาะใช่ปะ time attack 1 นาที 18 15 checkpoint ทำไมรอบนี้มันมีต้นไม้แล้ววะตอนแรกไม่มีไม่ใช่หรอ เออนั่นดิ ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยากูโอ้โหโอ้โหโอ้โห กูขอเริ่มใหม่ take สอง take สอง take สอง โอเค จังหวะนี้เราต้องทำไงฮะผ่อนก่อนกระโดดแม่งบินไปในนี้อ่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหชีวิต มึงโดดหรือมึงอะไรเนี่ย แม่งบินซะเป็นกระดาษเลย มึงจะ <laughs> โอ้ยนอ ไปเว้ย แม่งแล้วแม่งมีเดินจำให้โดดด้วยนะประเด็น กูจะบ้าตาย อ้าวเหี้ยกันชน หลังกระโปรงหลังสปอยเลอร์ไปหมดเลย อะไรวะเนี่ย เหี้ยเอ้ยแม่งกระชนอีกขอโทษ เหมือนจะไม่ทันนะอันนี้ เอาใหม่เอาใหม่ไม่ทันว่ะ รอบนี้ไม่โดดนะ โอเค แต่เราก็ไม่เสียเวลามากเท่าไหร่ ไม่เหมือนรอบแรกรอบแรกนี่โบยบินเลซาด ว้ายยา โอเค เอา กูไม่เห็นน่ะ ทัน เกือบไม่ทันเมื่อกี้ ยังดีไม่โดนหลังคานั่นอีกอะ รถยุบเลยนะ มาต่อไปเลย หมวด ไอหมวดชิ้นอีกแล้ว1 นาที 35อ๋อหอ ไกลๆทั้งนั้น และ โอ้แล้วแต่เส้นทาง ปวดหัวกับสิ่งนี้เลย เอาเมนกระแพง นึกว่าเนินจ้ำแบบโดดอะไรอย่างงี้ป่ะโถ โอ้อยู่ข้างล่างนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมา ไปหนูไอ้เหี้ย กำแพงเงี้ยเหรอ เก๋จุดสุดท้าย นั่นแหละประเด็นคือจุดสุดท้ายจะไปยังไง เพราะมันอยู่ข้างล่าง ไม่รู้ทางลง มันไม่มันลงไหนอ่ะ ไม่รู้ทางว่ะ เอออันนี้ไม่รู้ทาง เป็นทางที่ใกล้สุดใช่แต่หลงทางใช่เหมือนกัน เอา โดนแล้วแตกเลย มันลงไปไม่ได้เว้ย มันต้องมีทางเว้ย หรือว่าต้องไปทางนั้นวะ เดี๋ยวนึกก่อนนะ โอ้โหแม่งเหินละ ไอ้ยา ลองดูก่อนว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับแบบเนี้ย โอ้โหแม่ง มือระเด้งทุกอย่างไม่ได้นะเว้ย ไป ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอา ปะโถ เอ๊ะ ใช่ไหม ใช่ก็เฮียแล้ว อ๋อนี่ไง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  ไม่ทันแล้ว โอเค เรารู้ checkpoint สุดท้ายเรารู้พอรู้ทาง checkpoint สุดท้ายแล้ว แอบยากนะเนี่ย แอบยากแอบยากจริงๆมาทางนี้น่าจะไวกว่านะ เพราะ checkpoint แรกคือตรงนี้ โอ้ยเหิน checkpoint ประมาณ30วิอ่ะประมาณ30กว่าหรือนิดหน่อย โอ้โห เก๋ เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย เก๋ บินซะเสียวสลังวาบเลย เฮีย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  What the hell โอ้โหหลังคากูยับงี้เลยเหรอวะ หลังคายับหน้าเนี้ย แม่งเอ้ยกูสงสัยว่ารถกูขับไปได้ยังไงวะ โอ เค Boss Bless โอเคมา3รอบ อ้าวสวัสดีหมาแตง เฮ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย พีคเลซ่า นี่แน่ เชี่ยมาเร็วอยู่ ชะลอนี่ไงเอ้ยแม่งเอ้ย จะรีบหนีไปไหน นี่ไง มาให้ชะลอ จะรีบหนีไปไหน รีบหนีไปไหน โอเค โอ้นี่รถสภาพรถนี่ยุ่ยยี่นะนี้ เรียบร้อย เฮีย <gasps> My God โอ้ที่สองเลย โดนละนี่ไง ไป เออ ไปโว้ยไปแล้ว เชี่ยเลย โอ้โหเลยได้ยังไงวะเนี่ย ไม่กอด มานี่ รีบหนีไปไหน ไม่โอ้โหดูมัน จูเก่งหรอจูเก่งหรอ เฮ้ยแม่งเอ้ย เฮ้ยด่านนี้นานว่ะ เออทบไก่คลิปที่แล้วเลยคลิปที่แล้วนี่แต่ละด่านอย่างสั้นเลย มานี้คือแบบว่าแต่ละด่านยังช้านานนานหน่อยๆ เออ โอ้ยอยู่ข้างหลังถึงตาต่อไปนะนั่นอะ ไอ้ยา โอ้ย เหี้ยโดด แม่งเอ้ย ลืมไปแม่งโดด เอาแต่เราก็ตามทันหรอวะ เอ้ย เอาโดน ไม่เอาหลุดโค้งไม่เอาไม่เอาโอเคกูไปละเจอกัน อุ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยอ้า fuck Let's go แตก 2,700ได้กำไรเกือบ100วะ สวย จบแล้ว อ่ะยังไม่ปลดล็อกเนาะไออีดิจูนเนี่ย ไหนดู มันซื้อได้อะนะไอโรงรถอะ แต่อย่างที่บอกอะมันยังไม่มีรถอะไรเจ๋งๆเลยอะไม่มีรถใหม่เลยดูดี ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ อัปเกรดรถกันดีกว่า วันนี้ ที่จะทำเลยคือ Engine โหเยี่ย 5,000 เลยเหรอวะ ตอนแรกนึกว่าแบบ 2,000 อะไรอย่างงี้ปรากฏว่าโอ้โห แล้วถ้าเปลี่ยนเครื่องนี่คือมันต่างกันด้วยนี่หว่า มันต่างกันเลยอ่ะ เฮีย เครื่องเดิมนี่กล่องแก๊งไปเลย อันนี้อ๋อก็คือเหมือนเปลี่ยนเครื่องอะแหละเอาเครื่องเดิมมาแหละแต่สภาพดีกว่านี้ คิดแต่ 5,000 เลยนะ เทอร์โบนี่ติดอย่างเอาเทอร์โบก็ยังไม่ได้ติดด้วยนี่หว่า ว่ะเราลืมเรื่องเทอร์โบเอางี้ engine เดี๋ยวค่อยอัพ part หน้าเลยแล้วกันเนาะ part นี้นี่ ต้องรออ่ะ ต้องรอด้วยว่ะ ติดเทอร์โบไปด้วยอ่ะ มีไหนที่ยังไม่ได้ทำบ้างนี้ทำแล้ว ทำแล้ว ไม่มีผลอะไรแล้ว โชว์ก็มีผลอะไรแล้วเหมือนกัน ECU ก็ติดตั้งแล้ว ก็คือ เหลือแต่ Engine แล้วแหละ ที่จะต้องจัดการ มา อันนี้มันยางอุ้ยยางไม่มีผลเลยนี่หว่า ยางมีผลอยู่นะเมื่อกี้ อันนี้อันนี้ก็สวยนะใส่เลย แล้วก็ยาง เฮ้ยยางใส่แล้วมีผลด้วย ใส่ยางแล้วมัน เพิ่ม stat ด้วยตอนแรกนึกว่าแต่งเล่นๆแต่อย่างว่าเกมนี้แต่งแม่งทุกอย่างคือแบบ อัปเกรดให้หมดเลย ถ้าใส่ยางที่มีแบรนด์มาจาก1,500เลยนะอันนี้ อ๋ออยู่ไม่ตัวอยู่ถ่าย แล้วกัน อันนี้ไม่เกี่ยวจะเหลืออยู่2,000ใช่ไหม ไฟ ใช่ต้องเปลี่ยนไฟด้วย เฮีย จริงๆอันนี้ก็สวยนะ แต่ผมชอบอันนี้ว่ะ จัดไปเหลือ1,700ละ ไฟหลัง โอ้ยเปลี่ยนทางนี้เลยเหรอ ไอเชี่ยแล้วเปลี่ยนนี้เสร็จต้องมาเปลี่ยน Oh my god ไอเหี้ยนี่เหมือนโควิดเลยสัตว์ อันนี้ก็เหมือนเฟอร์อันนี้เหมือนลัมโบอันนี้เหมือนมาแตงอันนี้เหมือนอะไรวะไม่รู้ว่ะ อ่ะ ใส่ไปก็ได้ นีออน ใส่ไปด้วยอ่ะ อาจจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี ไหนๆก็เขียนแล้วก็เอาให้สุดไปดี เดี๋ยว ใช่ part ไฟเนี่ยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนก่อน ไอ อ๋อไฟตรงนี้ก็เปลี่ยนได้ ไหนก็เขียนแล้วเอาให้สุด ผมไม่รู้ว่าไอ้ตัว ข้างหลังนี้ตัวไหน เออว่ะ ไม่ใช่นี่ก็ชนหลัง นี่ไงได้ละ200เนาะ เอากลับปะ ไม่รู้ว่ะ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ใช่ ผมว่าไอ้นี่แหละเชี่ยเขียวกับจีของจริงไอ้ซ่า เหลือ700ว่ะ ครูทำอะไรได้วะเนี่ยงงวะ บอกยังเปลี่ยนไม่ได้อันนี้ ไปแล้วนี่ไปแล้ว แท้งใส่ไม่มีผล หมดแล้ว ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ไม่หนีตู body ดิ body มีตัวไหนที่ยังไม่ได้ยุ่งวุ่นวาย เออว่ะ อ๋อกระจกกระจกใส่มันเพิ่มนี่หว่าอันนี้ไปแล้วกันเอ้ยเดี๋ยว อันนี้แล้วกัน เหมือนจะหมดแล้วนะ โอเครถผมเปลี่ยนไปเยอะเลยโอเคครับผมนั้นคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เลยแล้วกันน้องถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ไว้ด้วยกันเด้อคลิปนี้ก็แค่นี้แหละ ไว้เจอกันในคลิปหน้าจะเป็นยังไงตอนนี้ก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อนเพราะแม่งโคตรร้อนเลย ให้ตายเหอะ35องศา ไม่ต้องห่วงอะวันก่อน39แม่งเอาไปจีชิบหายแต่วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันไว้เจอกันจ้ะบาย